ของอู่จำพวกเขาได้ทันที เลยไม่คิดเงินค่าซ่อม คุณสุภาพบุรุษเป็นเกียรติที่ได้ซ่อมรถให้คุณครับ ยังเชิญพวกเขาไปงานเต้นรำตอนกลางคืนด้วย ในงานเต้นรำภรรยาเจ้าของอู่พยายามจีบเกวาร่า แต่หลังจากสามีจับได้ ภรรยาเจ้าของอู่รีบผลักเกวาร่าออกอย่างเร็ว ปล่อยฉันนะคนอาร์เจนตินาเฮงซวย พวกเขาถูกไล่ตีข้อหาเจ้าชู้ โชคดีที่วิ่งเร็ว รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาอย่างกระเซาะกระเซิง ขับทั้งคืนกว่าจะรู้ว่าเบรกยังไม่ได้ติดตั้ง พุ่งเข้าไปในฝูงวัว ระวังวัววัว ฉันหยุดรถไม่ได้ หลังเดินทางมา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร พวกเขามาถึงเมืองลอสแอนเจลิสในชิลี ที่นี่ได้รู้จักสองสาวพี่น้อง พ่อของพวกเธอเป็นหัวหน้าหน่วยดับเพลิง ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา ไม่เพียงแก้ปัญหาเรื่องอาหารการกิน ยังให้ที่พักอาศัยด้วย พนักงานดับเพลิงคนหนึ่งรู้ว่าพวกเขาเป็นหมอ จึงเชิญไปดูอาการแม่ที่บ้าน เมื่อเห็นคนแก่ที่กำลังจะตาย เกวาร่าก็ทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ยังสั่งยาให้